Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.
ลำแสงที่อยู่ใต้ดาบนั่นเป็นเขตหวงห้าม มันทั้งมีความแข็งแกร่งและมีความอ่อนแอในเวลาเดียวกัน พื้นที่ฝังดาบ เจ้าสำนักบอกว่า แม้เขตหวงห้ามที่อ่อนแอที่สุดก็สามารถฆ่าบาทหลวงผู้แข็งแกร่งวิชาได้ภายในไม่กี่วินาที และไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนข้อห้ามนั้นเลย ท่านไม่สามารถเคลื่อนดาบที่นี่ได้ แม้แต่แตะต้องมันก็ไม่ได้ มิฉะนั้นระยะการหล่อหลอมร่างสี่ชั้นของท่านจะ ท่านจะทำอะไร ดาบพวกนี้ลอยอยู่กลางอากาศ ไม่เคารพนิวตันเลยสักนิด ข้าเลยหยิบมาศึกษาดูสักหน่อย หา จบเห่ สิ่งต้องห้ามเปิดทำงานแล้ว พวกเราต้องตายอย่างอนาถแน่ ตายอนาถ ท่านพี่ก็พูดตลกจริงๆ ข้อห้ามนี้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่ เป็นไปได้อย่างไร นี่เป็นเขตหวงห้ามโบราณ ที่แม้แต่เจ้าสำนักก็ไม่กล้าแตะต้อง หนาวขึ้นมาเลย สงสัยเป็นดาบที่สุดยอดจริงๆ ดาบวิญญาณชั้นยอด พระเจ้า ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย ในทวีปเฟิงเยี่ยน มีดาบวิญญาณที่ระดับชั้นยอดไม่กี่เล่ม และด้ามจับแต่ละอันเป็นของล้ำค่าของสำนักเจิ้ง และถวายให้เป็นอาวุธหนักของรัฐเจิ้น แต่เขาเอาดาบวิญญาณชั้นยอดออกมาจากเขตหวงห้ามโบราณด้วยมือเปล่า มือเปล่า ทำได้ยังไง สายรุ้งส่องผ่านดวงจันทร์ นี่คือการกำเนิดของดาบวิญญาณ ต้องเป็นเซี่ยวซ่างชิงที่ฝ่าฝืนข้อห้ามและนำดาบวิญญาณชั้นยอดออกมาเป็นแน่ ดาบเล่มนี้สามารถกระตุ้นการมองเห็นของสวรรค์และโลก ดาบเล่มนี้ต้องเป็นดาบวิญญาณชั้นยอดแน่นอน นี่เป็นโอกาสหายากของสำนักดาบของข้าที่จะเติบโตในพันปี มันเป็นเพียงหินแกนกลางที่ถูกคนตีแตกก็เท่านั้น สุสานดาบไม่สามารถเกิดปรากฏการณ์ท้องฟ้าได้ แต่ว่ามันจะดึงดูดความอยากของคนชั่วได้ พวกเราจึงต้องป้องกัน เดิมข้าเคยตั้งเขาวงกตไว้ที่นี่ หากไม่มีการตอบสนองจากภายใน ผู้ฝึกเวทก็ยากที่จะสังเกตเห็นมัน บ้าเอ้ย จะต้องมีวิญญาณภายในสำนักออกมาแน่เลย อยากให้ข้ารู้นะว่าเป็นใคร คืนนี้ไม่สายไปที่จะสืบเสาะเรื่องของวิญญาณภายใน และเรื่องเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้คือ เปิดแนวป้องกันภูเขา การป้องกันภูเขาของเราต้องทำพร้อมกันสามคน แต่ถ้าพวกเราออกไป ใครจะคุ้มครองประตูสุสานล่ะ ศิษย์ยินดีที่จะรับผิดชอบงานนี้ หากผิดพลาดประการใด ข้ายินดีน้อมรับข้อตักเตือน ดี คงเอ๋อ ซื่อตรง จริงใจ หากมีเจ้าอยู่ที่นี่ ก็ข้าก็วางใจ ร้อยปีแห่งความเหงาและรอคอยวันนี้ เยี่ยนเซียนเหมิง ลานเยี่ยนเซียนเหมิง ปรากฏการณ์ท้องฟ้าเช่นนี้ไม่เคยพบเห็นมาเป็นเวลากว่าร้อยปีแล้ว ดูเหมือนว่าอาวุธวิญญาณแบบโบราณได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว แสงนี้มาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักดาบหลิวหยุน สุสานดาบ หากสำนักดาบหลิวหยุนฝ่าฝืนข้อห้ามบนสุสานดาบ ความแข็งแกร่งของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก และจากนั้นตำแหน่งผู้นำรัฐสันนิบาตก็จะวนมาไม่ถึงข้า ข้าต้องเร่งการหลอมรวมร่าง หลอมรวม เวลาการแยกวิญญาณเทพนั้นนานมาก และสุดท้ายที่สุดก็ยังไม่สามารถเข้าสู่ระยะการหลอมร่างได้เลย ไม่ได้ ข้าต้องได้ดาบวิญญาณโบราณนั่น เจ้าสำนักเยี่ยนเซียนเหมิง เหยียนคง ดาบวิญญาณเล่มนี้กลั่นด้วยพลังดาบอันทรงพลังของสุสานดาบ มันต้องช่วยให้ข้าฝ่าพันธนาการได้อย่างแน่นอน เป็นมหาอำนาจสันนิบาตแห่งความยุติธรรม หินชีวิต เอาดาบวิญญาณที่ซ่อนอยู่กลับมาให้เร็ว น้องข้า เจ้านอนจำศีลมาร้อยปีแล้ว ถึงเวลาเจ้าควรกลับมาแล้ว